ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชมมีดหมอของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระกันนะครับ จะสร้างในปีพศสองห้าสี่สี่ครับ ตอนนี้ปีพศสองห้าหกสามครับ อายุในการจัดสร้างก็ตกอยู่ที่สิบเก้าปีครับ ครับหายากครับสำหรับมีดหมอเล่มนี้ครับ ครับด้านหลังครับ ตัวปอกมีดนี่ทำมาจากงาช้างครับและก็ส่วนด้ามนี่ก็เป็นงาช้างครับ หุ้มด้วยเงินครับ ด้านหน้าและด้านหลังครับ หาชมยากครับสำหรับมีดหมอของหลวงพ่อเปิ่น ที่ปอกมีดครับปอกมีดก็จะมีรอยจานครับทั้งสองด้านครับ ครับตรงลูกศรที่ผมโยงไปให้นะครับสังเกตนะครับ ก็จะมีรอยจาน ด้วยเครื่องของทางวัดครับ ครับที่ตัวใบมีดทั้งสองด้านครับ หาชมยากจริงๆครับสำหรับมีดหมอของหลวงพ่อเปิ่นครับ ปีสี่สี่ครับ ครับที่ด้ามมีดนี่ก็จะแกะเป็นรูปหัวเสือครับถือว่าเป็นมหาอำนาจครับ ครับหาชมยากครับ แกะเป็นรูปหัวเสือครับ ครับเดี๋ยวมาดู มีดด้ามที่สองต่อไปนะครับ ครับ มีดด้ามที่สองครับพอดีผมมีสองด้ามครับก็นำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันครับ ด้านหน้าครับ ด้านหลังมีดครับ ครับจัดสร้างได้สวยครับ ครับ ด้านหน้าและด้านหลังครับอของมีดหมอของหลวงพ่อเปิ่นด้ามที่สองครับ ครับแล้วก็ให้มาดูที่ปอกมีดนะครับ มีดหมอด้ามที่สองเนี่ยก็จะมีรอยจานด้วยเครื่องมาจากทางวัดเหมือนกันครับเหมือนแบบ มีดหมอเล่มแรกที่ผม ให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับด้านหน้าและด้านหลังตัวใบมีดครับ ที่ด้ามมีดก็ แกะเป็นรูปหัวเสือครับถือว่าเป็นมหาอำนาจครับ นิยมสุดๆครับสำหรับมีดหมอครับของหลวงพ่อเปิ่นครับ ครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมครับ